สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดขอหวด มีดขอหวดทำจากเหล็กแหนบ เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อพี่น้อง อันนี้ 3 คูณ 10 นิ้ว 3 คือความกว้าง ยาว 10 นิ้ว เฉพาะใบบ่รวมด้ามเด้อค่ะ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท 400 บาท ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยค่ะพี่น้อง ราคาหลักร้อย นี่ สัน 4 5 มิลนะ เพิ่นว่า บ่ต้องเอาหนา เอาพอดีพอดี เจ้าเดียวค่ะนี่ เจ้าเดียวสั่งมาเอาทั้งเจ้าเดียวทั้งสี่เล่มนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าใช้งานหนัก ก็เลยว่าจัดให้ ขอให้บอกว่าลุยงานหนักงานเบาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าสุดแข็งให้เด้อยาย ยายนงก็จัดให้ เฮ็ดลุยงานหนักงานเบาได้หมดเลยค่ะ มีดขอหวดนี่ พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้มีดขอหวด ยายนงลืมบอก ทั้งหมดนี่เล่มละ 400 ค่ะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดขอหวด มีดโต้ มีดขอปากนกแก้ว มีดบังตอ มีดตอก มีดแหลม มีดอันไหนก็แล้วแต่ โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 สามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ